ไก่ย่างเขาสวนกวาง สวนกวาง อืม ไก่ได้อพี่น้องกินไก่เด้อกินไก่เด้อกินไก่ร้านคุณแม่กับผู้บ่าวหน่อยล่ะลูกชายมาแม่นั่น ว่าร้านบอกโอ้มาขายซอยได้เนาะ
บ่ถือถือบ่ถือ
อยู่ที่ไก่ย่างเขาสวนกวาง
โอ้จะเสียบอีกตัวใหญ่
ทางสี่เลนเด้อ
เอาเลยเอาตัวง่ายละ
ราคาเดียวกันเลย
สวนกวางสี่เลน เอ่อโอ้ย
เราก็กวางเลยนะครับเด้อ
เยี่ยมทั้งสี่เนาะบ้านเนี่ย
จุดแคบมันอยู่ไหนดูครับ อยู่หมหัวอยู่ตีนมันแหบกินเด็ดขาด เอาว่าเอาว่าตัวกินกัน เอาสองตัวเลย
เบิดตัว สองตัวว้าวสองตัวเลย
จะคนผลหาคนผลนะ
ห้าบน
เอาสองตัวนี้เลยเด้อ
สองไปเลย
สองตัวเลย
บ่เอาเล่นตัวนี้เอา
ครับ
อืม
เอาก็ตำสุ่มนะครับ
ข้างในมีมาแม่
ก็ตำสุ่ม
มีข้างในมันเนาะ ตำสมเผ็ดเผ็ด
ก็ตำสุ่มเลย ตำ
ถ่ายคลิปก่อน
สุ่มครับเออไล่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 เออผมหมดละ
ครัวทองคำ ห้างปีได้ปูสาด <laughs> ปูสาดพี่ ว่ากวนเหรียญ นี่ลาล่มช่วยนี่ลา ก๋วยเตี๋ยวก็มีได้อันเด้อบ่กินไก่กินก๋วยเตี๋ยวนะ ไก่สองตัว ข้าวเหนียวห้า ฮะ สั่งแล้วไก่นะ แข็งน้ำได้ มานั่งกินน้ำกัน โอ้ยเข่าแก้วกันเลยว่ะอยู่กับเจ้าภาพหลักอย่างเป็นทางการ อยู่สีเลนได้ไปน้องสีเลน ไปกาฬสินธุ์ ไปเป็นมุกดาหารไปกาฬสินธุ์ ไก่ย่างเขาสวนกวาง บ่เออแม่จะหนึ่งอยู่ แต่แต่นานแล้ว
ไม่ไม่
ไก่ย่างวิเชียรบุรีสี่เลน
บ่มี
ทิชชู่มีตัวอยู่ด้านหลังเอา ผู้บ่าวน้อยขอทิชชู่หน่อยผู้บ่าวนะ
เดี๋ยวให้เรามาซะก่อนใจเย็นเย็น
มานะมานะ ใจห่อนในใจห่อนในวัยรุ่นเดี๋ยวนี้
หัวมันหัวมัน
ขอทิชชู่
ทิชชู่ทิชชู่
เลยหัวจะเห็นเรื่องหัวนะแล้วมันกินเนาะนะ
<laughs> มันบ่มีหัวมันบ่พี่
บ่มันแสบว่าหัวมัน
เออ ผลลูกศิษย์ยิ้มแล้วลูกศิษย์ต้องขับรถดีขึ้นโนนนะ ขึ้นโนนนะ ภาวนาหน่อยไปตามหนังสือมันได้นะ
อืม
โอ้เราเอามาแล้ว
แม่นไปศึกษาต่อละ แกก็
มันเฮ็ดอีหยังจังซี่วะเออ
ปากแปรว่ะปากแปรว่ะ
สังเกตว่าอยู่บ่ผม
แม่พี่เก็บประชุมพอดี
โอ้
แต่แล้วหัว
เอาดีเนาะ
แต่แล้ว
วิชาหนามึงไว้กันนะหลักฐานนะ
มันแกวหนูแต่บ่แล้วมีบอกคักเลย
เบิ่งมันเบาพี่น้องนึงอ่ะ อืมใส่ตัวเลยพี่น้องป้าสิกินเหลือบ่พี่น้องเขามันสิกินเบิดเด้
พี่
เขามันสิเหลือบ่ มาเด้อกินของกันพี่น้อง
อะไรอะไรไม่สูงไปไปซื้อ
มากับบ่หนาเพื่อนมาจังหวัด มาแล่นเรื่อง เล็กหน่อย มาแล่นเรื่องของเพิ่น
เอากระดูกให้มาเลยเนาะ
ไปหาย
เอาข้อที่ชูเนี่ยเด้อจ้า
เนี่ยผู้สาว
ผู้บ่าวผู้บ่าวขอที่สู้เนี่ย พี่น้องเด้อมึงมีแหลกบ่
นี่แหละบ่ บ่มี
จ้า
ไม่ได้ นี่ประกันเลยวะอืม
อันอันนี้ได้อยู่
กินไก่ย่าง วิเชียรบุรี
โอ้
กลางทางสี่เลนเด้อพี่น้อง
บ่แม่นเขาสวนกวาง
เออไก่ย่างไก่สวนกวางโอ้ย บ่ผิดบ่ถูก
แต่มีเพื่อนมันบ่แฝง
มันล้างจานของเรา
กินข้าวด้วยกันพี่น้องเด้อ ล้างจาน เต่าไปล้างกันดิพระร้านเขาจะไปล้างอย่างอื่น
เอาไหมตำซั่วไหมจักกินมันแซ่บเลย
จ้ะพอแล้วครับ
กินน้ำบุกินมันกิน
กินข้าวด้วยกันครับจวดจัดฟาดบึ้มพี่น้อง
อัน มีสองตำ
แซ่บ อยากก่อนปีกาเลยพี่น้อง ไม่เอามา ตูดมันเนี้ย กินข้าวนะมากินข้าวด้วยกันนะ
น้องๆเขาจานเขาจาน
บ่าวน้อย
ครับ
อืม